สวัสดีค่ะ วันนี้หนามน้อยชวนคุยนะคะ ก็มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากอีกเช่นเคย เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของน้องเม่นค่ะ การดูแลน้องเม่นเนี่ย เราไม่ได้แค่ว่าให้อาหารเขาเพียงอย่างเดียวนะคะ บางทีสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป หรือให้อาหารมากเกินไป ก็ส่งผลกระทบทำให้น้องเม่นเกิดโรคได้ค่ะ จะมีโรคอะไรกันนั้นติดตามได้เลยค่ะ
โรคที่พบบ่อยในเม่นแคระคือ หนึ่ง โรคผิวหนัง พบบ่อยที่สุดคือเกิดจากตัวไรนะคะ จะมีทั้งเกิดจากลำตัวและเกิดจากไรในหู จะมีอาการคันนะคะ มีรังแคและขี้หู ทำให้เกิดอาการหูอักเสบได้ และโรคผิวหนังชนิดอื่นที่พบได้อีกเช่นกันคือเชื้อรา เชื้อรานะคะจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย อาการที่พบก็คือ หนามจะหลุดร่วงง่าย มีรังแคและตกสะเก็ดค่ะ น้องเม่นจะมีอาการคัน ต้องพาไปพบแพทย์นะคะ รักษาโดยการวินิจฉัย อาจจะต้องใช้วิธีทางห้องปฏิบัติการเลยค่ะ สอง โรคทางเดินระบบหายใจ พบได้เช่นเดียวกับสัตว์อื่นๆ โดยมีอาการหายใจกระแทก หอบ ซึม และเบื่ออาหารค่ะ สาม โรคทางระบบทางเดินปัสสาวะ พบได้บ่อยๆ ก็คือนิ่วค่ะ และกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เกิดจากการที่เม่นแคระทานแต่อาหารแมวอย่างเดียวและทานน้ำน้อยค่ะ สี่ โรคทางระบบทางเดินอาหารค่ะ มักจะพบว่าเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งบางทีน้องเม่นอาจจะมีอาการท้องเสีย ซึมและเบื่ออาหาร มีอาการขาดน้ำ อาการท้องเสียนั้นส่วนใหญ่จะพบในลูกเม่นค่ะ ที่กำลังจะหย่านม หรือการที่เราเปลี่ยนอาหารค่ะ ห้า โรคตับ มักจะพบได้นะคะ โดยสาเหตุอาจเกิดจากการทานอาหารที่มีสารอาหารไม่ดีไม่สมดุล เป็นระยะเวลานานๆ การทานอาหารที่มีสารตกค้าง และพบได้ในสัตว์ที่อ้วนกว่าปกติค่ะ ข้อหกนะคะ สุดท้ายนี้คือโรคขาดสารอาหารค่ะ ผู้เลี้ยงบางคนนะคะ นิยมให้หนอนนกเป็นอาหารกับน้องเม่น แต่ว่าหนอนนกที่เราให้กันนั้นนะคะ เป็นหนอนนกที่เลี้ยงขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรม ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะคะ แล้วสารอาหารตามธรรมชาติที่หนอนควรได้รับเนี่ยมันก็ไม่มี ทำให้น้องเม่นที่ทานเข้าไปก็จะขาดวิตามินรวมไปถึงแคลเซียม ดังนั้นนะคะ การเลี้ยงหนอนเนี่ยให้น้องกินหนอนเราควรจะเอาหนอนไปคลุกแคลเซียมก่อน แล้วจึงนำไปให้เม่นแคระกินค่ะ
ค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วทำให้เราดูแลน้องเม่นได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ติดตามสาระดีๆได้ใหม่ได้ที่หนามน้อยชวนคุยนะคะ